สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษ ลดราคาให้2ต่อในกลางเดือน พฤศจิกายนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 20 นะครับวันที่ 20 เป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับของจริงมาถึงแล้วเนาะ ธันวาคมนะครับเป็นเดือน ที่รู้สึกว่ามันไวมากๆในปีนี้นะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวง แต่ขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP เพราะว่ามันมีย้าย6ครั้งเนาะมันก็เลยเยอะเกินไปก็เลยแบ่งเป็นอย่างละ3ดวงนะครับ เดือนนี้จะไม่มีการพยากรณ์5เรื่องสำคัญนะครับมีแค่ ธันวาคม EP 1 กับธันวาคม EP 2 ของดาวย้ายเท่านั้นนะครับผู้ที่เกิดราศีกันดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาเช่นจุดเดียวกันครับตนุราศี กันตรงนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ ดาว อังคารดวงแรกเรียงตามลำดับแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้ากระโดดไปกระโดดมาผมจะลืมนะครับและเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารดวงแรกนะครับย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่6ธันวาคม 2568 เสิร์ชดาวอังคารเสิร์ชจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูเพราะว่าเขาโคจรอยู่ในราศีพิจิกค่อนข้างระยะหนึ่งแล้วนะครับดาวอังคารอยู่แต่ละราศีเดือนครึ่งนะครับแต่พอเสิร์ชเนี่ยแปลว่าเขาอยู่ไม่ถึงเดือนครึ่งเขาก็จะประมาณเดือนกว่าๆอย่างเงี้ยไม่ถึงครึ่งเขาก็จะเดินเข้าสู่ราศีธนูเนาะพอเดินเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยนะครับจะได้ตำแหน่งคือไม่มีตำแหน่งแต่หมายถึงว่าได้ตนุไปสถิตเรือน ไม่ใช่ขอโทษขออภัยพอดีเบอร์เอาใหม่ สหชะ พันธุกับมรณะพันธุนะครับสหชะพันธุแปลว่ามีการเดินทางนะครับมรณะพันธุแปลว่าไม่ได้อยู่บ้าน คือหมายความว่าคนราศีกันในเดือนนี้มักจะมีการ เคลื่อนที่เดินทางบ่อยอาจจะเพราะไปเที่ยวหรือเปล่าเพราะว่าเดือนธันวาคมเป็นเดือน เขาเรียกว่าส่งท้ายปีถูกไหมครับอาจจะมีการท่องเที่ยวเดินทางอะไรประมาณนี้บ่อยครั้ง สาชะพันธุหมายถึงว่ามีการติดต่อสื่อสารนะครับกับญาติพี่น้องหมายความว่าเราจะได้เจอได้คุยได้สื่อสารกับญาติพี่น้องยังต่างถิ่นแดนไกลเพราะมาจากในมรณะด้วยนะครับมรณะพันธุแปลว่าผู้ที่พลัดพรากจาก ถิ่นเกิดไปหรือพลัดพรากจากตัวหมายถึงว่า เป็นการที่เขากับเราอะอยู่คนละที่กันอะมันหมายถึงการไม่ได้อยู่ด้วยกันเรียกว่าพลัดพรากนะครับดังนั้นเนี่ยจะได้กลับมาเจอกันในเดือนนี้นะครับเขาเรียกว่ารวมญาติอะไรทำนองนั้นนะครับก็มีสิทธิ์เพราะว่าเป็นเดือนส่งท้ายปีก็อาจจะมีการรวมญาติกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับพบปะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานกันอะไรทำนองนั้นนะครับแต่มันมรณะพันธุด้วยมรณะเนี่ยหมายถึงความโศกเศร้าเสียใจหมายความว่ามันมาเจอกันแป๊บๆนะครับมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวมาเจอกันรวมญาติสุดท้ายก็ต้องแยกจากกันอยู่ดีแตกกันออกไปอยู่ดีคำว่าแตกไม่ได้หมายถึงแตกไม่ดีแต่หมายถึงว่า มาเจอกันมันเจอกันปั๊บๆประเดี๋ยวประดาวเช่นเจอกันสักประมาณ3วัน4วันตามวันหยุดสุดท้ายก็ต้อง จากลากันไปนะครับก็เกิดการพลัดพรากอีกละก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจเกิดขึ้นจากความที่แบบว่ามัน แต่ผมบอกเลยนะหลายหลายคนเนี่ยมีดวงแตกแยกทางครอบครัวดังนั้นเนี่ยเจอแบบนานๆเจอกันน่ะดีแล้วมาเจอกันแบบเนี้ยมันมีความสุขมันรู้สึกว่าอยากเจออีกอยากมาอีกเมื่อไหร่จะได้มาเจอกันอีกเนี่ยครับ แต่ ถ้าเราอยู่ด้วยกันน่ะตลอดน่ะเราสังเกตคนใกล้ตัวสิอันเนี้ยมันมีปัญหาตลอดเลยมันทำให้แบบ มันอาจจะมองหน้ากันไม่ติดต่อให้บ้านเดียวกันก็เรียกว่าบ้านแตกนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นแบบนั้นก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะมันมีความห่วงหาอาทรกันระยะไกลๆดู อยู่ห่างๆแบบห่วงๆอะไรประมาณเนี้ยก็ทำไปนะครับ โอเคสรุปคือมีการเดินทางบ่อยมีการเจอญาติมีการพลัดพราก นะครับ จาก ญาติพี่น้องที่มีอยู่ที่เป็นอยู่นะครับทีนี้ อาทิตย์โอเค ทีนี้ ดาวศุกร์ไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยอธิบาย EP หน้าแล้วกันถ้ามันไม่ได้ย้ายยังไงเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าดาวศุกร์อยู่ในราศีธนูเนี่ยเขาย้ายหรือเปล่านะครับถ้าย้ายเดี๋ยวไปจะพูดทับกับข้างหน้าเนาะดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่พูดแล้วกันเอาไปว่า3ดวงเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศี ธนูนะครับแต่ดาวพุธยังไม่ย้ายเอาไว้ คลิปหน้าอธิบายอีกทีหนึ่งทีนี้ดวงที่2คือดาวพุธนะครับโคจรย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่7ธันวาคม68นะครับ ดาวพุธเนี่ยย้ายจากราศีตุลภพเรือนกดุมภะนะครับเป็นดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกภพเรือนสาชะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับดาวพุธเป็นอุดมเกณฑ์ของคนราศีกันเนี่ยหมายถึงความมั่งมีสีสุขแต่มันแค่เดือนเดียวไม่ได้เยอะเลยเพราะดาวพุธเดินแค่เดือนเดียวนะครับเนี่ยปั๊บเดี๋ยวเขาก็เดินเข้าธนูอีกละนะครับในคลิปหน้าดังนั้นเนี่ยมันอยู่แป๊บเดียวมากเลยมันจะทำให้เราร่ำเรารวยคงเป็นไปไม่ได้แต่มันหมายถึงดวงเกิดใครมีดวงเกิดดาวพุธอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับ ทีนี้ ถือว่าโชคดีมากเป็นคนที่อาจจะแบบร่ำรวยมั่งมีสีสุขในสักวันหนึ่ง แต่ถ้าไปปรากฏในนวางเนี่ยจะได้ตำแหน่ง แบบนี้คืออุดมเกณฑ์เนี่ยคือปลายหมายถึงว่า ได้วัยกลางคนขึ้นไปนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ช่วงแรกอาจจะเป็นประมาณ40ขึ้นไปอย่างเงี้ย40 50แต่ก่อน60มาครับ ก็ยังอยู่ในช่วงก่อน60นะครับก็ถือว่าดีแต่ใครที่อยู่ในราศีจักรแปลว่าได้ตั้งแต่ต้นแล้วแปลว่าทำ คือหมายถึงว่าจบมาทำงานเริ่มได้ละนะครับเริ่มตั้งตัวได้ละเร็วได้เร็วถ้าใครมีในราศีจักรแต่ใครมีในวังจักรต้อง อายุประมาณ30 40หรือไม่ก็40 50ก่อนจะเกษียณเนี่ยถึงจะได้นะครับแต่ก็จะได้ ประมาณนี้ทีนี้ ดาวพุธอยู่ในราศีพิจิกใช่ปะมาจากเรือนตนุนะครับกับเรือนกัมมะคือการงานเนาะตนุสถิตสหชะนะครับ ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แปลว่าตัวเราเนี่ยเดินเข้าหาสังคมจำไว้นะครับตนุไปเรือนสหชะไม่ใช่สหชะตนุแต่ตนุสหชะตนุสหชะคือการเดินเข้าหาสังคม การที่จำเป็นต้องไปติดต่อสื่อสาร อย่างเช่น ต้องไปเคลียร์อะไรบางอย่างในปลายปีในเยอะแยะมากมายประกันรถประกันนู่นประกันนี่ ต้องเซ็นสัญญาต่อนะครับประกันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรถเป็นสุขภาพเป็นของพ่อแม่ของอะไรที่ใครรับผิดชอบกันอยู่ก็จะต้องไปนู่นเซ็นกันเยอะแยะให้ควักเลยเดินทางบ่อยต้องไปนู่นนี่นั่นเยอะนะครับอีเวนต์เยอะนะธันวาคมนะครับสำหรับคนราศีกันและอาจจะต้องเดินทางไกลได้ด้วยเพราะมีดาวเกตเข้ามาร่วมด้วยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการเดินทางไกลไม่ท่องเที่ยวก็ต้องเรื่องงานเรื่องไม่ใช่เรื่องงานแต่มันเป็นเรื่องธุระส่วนตัว ที่อย่างอื่นที่นอกจากงานอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็เป็นไปได้ แต่อาจจะเป็นงานก็ได้นะในช่วงแรกเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนการงานไปตกเรือนสาชะอยู่นะครับก็จะวิ่งเรื่องงานในช่วงแรกก่อนนะครับ ทีนี้ดาวพุธมาจากเรือนการงานคือกัมมะกัมมะสถิตเรือนสาชะนะครับก็หมายความว่า งานดีงานเยอะงานชุกงานชุมนะครับและต้องไปติดต่อกับสื่อสารกับคน เซ็นสัญญามีเกณฑ์เซ็นสัญญาสูงมากนะครับ เนี่ยพันธุ ก็ใช่ปัตตานีก็ใช่คนราศีกันเนี่ยมักจะมี partner มักจะมีเขาเรียกอะไร มีคู่กรณี เรียกว่าคู่กรณีแล้วกันแต่คู่กรณีมีได้ทั้งดีและร้ายนะครับแต่เราพูดถึงเรื่องดีมีทั้งคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา คือมันตกตำแหน่งคู่ที่จะมีการเซ็นสัญญาเยอะแต่ไม่ได้หมายถึงคู่ครองอย่างเดียวแต่หมายถึงคู่อย่างอื่นได้ด้วยนะครับเช่นหุ้นส่วนเนี่ยก็เป็นคู่สัญญาเนี่ยครับแต่คู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนอะไรเงี้ยก็คือคู่เหมือนกันนั้นเนี่ยก็จะมีการแบบเกี่ยวข้องกับการงานที่มีความเกี่ยวพันกับคู่ไปเกี่ยวข้องกับการสื่อสารเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปเจอ คู่สัญญาต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาต่อการทำประกันการทำส่งรถส่งงวดรถส่งบ้านส่งอะไรได้หมดนะครับก็จะมีการเซ็นสัญญาต่างๆนานาพวกนี้ได้ด้วยนะก็งานได้ด้วยก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับ ก็ ดี วุ่นแต่ดีเพราะดาวพุธเป็นอุดมเกณฑ์แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเกณฑ์ลัคนาด้วยถือว่าดีมากๆข้อราศีกันถือว่าค่อนข้างเป็นในทางทิศที่ดีครับ ถือว่าเป็นในทิศที่ดีถึงจะยุ่งหน่อยแต่ก็มีความสุขดีแล้วก็ มีความไม่ได้ร้ายอ่ะเข้าใจป่ะครับความไม่ได้ร้าย แต่ ทีนี้ดวงสุดท้ายดาวอาทิตย์ โคจรเข้าสู่ราศีธนูนะครับวันที่16ธันวาคม2568ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีพิจิก นะครับเล็งมฤตยูเนี่ยเข้าสู่ราศีธนู ดาวอังคาร รออยู่แล้วเมื่อวันที่6ธันวาพออาทิตย์ย้ายเข้าไป16ธันวาแปลว่า10วันนี้จะเป็นวันที่ว่าง ถือว่าดีมากๆที่ดาวอังคารย้ายออกจากดาวอาทิตย์เพราะออกจากตำแหน่งเกณฑ์อุบัติเหตุที่เราพูดถึงในคลิปที่แล้วจำได้ไหมครับ เราพูดถึงเกณฑ์อุบัติเหตุที่ค่อนข้างที่จะเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดฝันต้องระมัดระวัง10วันอันตรายซึ่งอันเนี้ย10วันปลอดภัยนะครับวันที่6ถึง15วันที่ปลอดภัยส่วนวันที่16ธันวาคม68เป็นต้นไปอาทิตย์จะย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูไปเจอกระดาวอังคารอีกครั้งหนึ่งนะครับคือปีนี้แรงไม่ปล่อยเลยนะอาทิตย์อังคารเจอกัน ได้คู่ศัตรูใหญ่ในวิชาโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าคู่ แตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดแตกแยกนะครับก็อยู่ในเรือนพันธุคราวนี้จะต่างกันละ คราวที่แล้วนะเจอเรื่องของการเดินทาง ค่อนข้างแรงที่สุดแต่รอบนี้จะเป็นการปะทะคารมกันเกี่ยวข้องกับ สัญญาไปเดินทางไปเซ็นสัญญากันแต่จะมีการแตกคอเรื่องสัญญานั้นหมายความว่ามันมีความแตกหักมีจุดแตกหักมีอะไรบางอย่างและแม้กระทั่งถึงเจอครอบครัวที่ว่ามีความสุขในตอนแรกอะครับ ก็จะมีการแตกแยกกันได้เหมือนกัน คือพูดง่ายๆว่าอาทิตย์อังคารแต่โชคดีที่มันอยู่ไม่นานอาทิตย์อยู่แค่เดือนเดียวยังไงก็เดือนเดียวไม่เกินเนี้ยนะครับอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยไม่เกินเดือนหนึ่ง เต็มที่ให้เดือนหนึ่งนะครับ อาทิตย์อังคารเจอกันในเรือนพันธุหมายความว่าจะต้องมีการแตกแยกกันในครอบครัว พันธุคือครอบครัวข้อดีถ้าด้านดีแตกคอกันไปในทางที่หมายถึงว่า ไม่ได้แตกคอกันแต่หมายถึงการแตกแยกกันออกไปเช่นคนหนึ่งอย่างลูกไปเรียนต่อต่างประเทศ สามีไปทำงานต่อต่างจังหวัดตัวเองอยู่บ้านเฝ้าบ้านเป็นแม่บ้านหรือไม่ก็ทำงานอะไรต่างๆอยู่ที่เดิมก็จะพัดพากระแตกกระจัดกระจายกันไปแบบเนี้ย นั่นแหละอันนี้คือด้านดีนะไม่ใช่ด้านเสียนะครับแต่มันแค่ต้องผัดพรากกันเฉยๆคือเสียแหละแต่เสียไม่มากเสียแบบพอรับได้เพราะทุกอย่างไปเจริญ ไปแล้วทุกอย่างได้เงินกลับมาไปแล้วมีความรู้ติดตัวกลับมาเจริญก้าวหน้าในอาชีพในวันข้างหน้าในของลูกส่วนสามีไปก็มีเงินมีทองกลับมาอ่ะก็ถือว่าไปด้านดี แต่ด้านเสียเนี่ยจะมีการแตกแยกกันในครอบครัวและก็มีการแตกแยกกันในเรื่องของการเซ็นสัญญาด้วยระมัดระวังที่สุดพูดง่ายๆว่าอย่าเซ็นสัญญาเด็ดขาดนะครับหลังจากวันที่16ธันวาคมไปแล้ว68จนถึงวันที่31ธันวาคมเลยก่อนเอาเดือนนี้ก่อนเดือนหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เดือนนี้ถึง เขาดาวเลย ห้ามเซ็นสัญญาเด็ดขาด16อยากเซ็นรีบเซ็นนะครับอยากเซ็นรีบเซ็นเพราะเป็นวันที่ปลอดภัยละนะครับวันที่1ถึงวันที่ไม่ no วันที่6ไม่ใช่1นะครับ1ถึง5ยังต้องระวังอยู่เลยเนี่ยในเดือนสาชะการเดินทางก็ยังต้องระวัง1ถึง5แต่พอมา ลืมไป พันธุหมายถึงรถด้วยขออภัย เบลออีกแล้ว พันธุหมายถึงรถด้วยดังนั้นจึงหมายความว่านอกจากคำว่าแตกคอกัน ในความสัมพันธ์หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วน แล้วก็เป็นคนในครอบครัวแล้วยังต้องระวังเรื่องของรถราพาหนะอีก แต่มันจะไม่ได้ร้ายแรงเท่ากับตอนที่อยู่ในเรือนสาชะ เพราะว่าอะไรเพราะมฤตยูมันเล็งแต่ตอนนี้ไม่มีมฤตยูเล็งแล้วแต่ก็ยังอยู่ในตำแหน่งของพันธุที่แปลว่ารถด้วยครับ ขับรถอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วปัญหามาแน่นอนอุบัติเหตุมาแน่นอนผ่าตัดแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังต้องระวังต่อไปอีก16ถึง31ก็ประมาณ10วัน ในเดือนนี้นะครับก่อนเดี๋ยวไปต่อตามจริงมันมา1ถึง5ด้วยนะ1ถึง5แล้วก็มาเป็น16ถึง31นะครับแล้วก็15วันนะครับ15วันไม่ใช่10วัน15วันแล้วก็ไปต่อในเดือนมกราคมอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ขออภัยพอดีผมมีเรื่องเครียดเรื่องงานเรื่องเงินนิดหน่อยก็เลยทำให้เบลอนิดนึงขออภัยด้วยตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนง่วงๆเพราะว่านอนแล้วเหมือนไม่เต็มอิ่มนอนหลับดีอยู่นะแต่มันเหมือนไม่เต็มอิ่ม ฝนตกด้วยอากาศหนาว พอดีไอ้พายุเข้าไงครับ อ่ะ ทีนี้ พันธุใช่ไหมวินาศมาจากเดือนวินาศ วินาศพันธุ วินาศพันธุ ไม่ต่างอะไรกับตรงนี้เลยครับคนราศีกันต้องระวังอีกแล้วนะครับคือพูดง่ายๆว่าอันเนี้ยโดนเล็งโดยไม่คาดฝันหมายถึงว่ามฤตยูเล็งคือเหตุเกิดโดยไม่คาดฝันพวกอุบัติเหตุนะครับเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเซ็นสัญญาเนี่ยมันจะมีในเดือนที่แล้วอะเนาะ เหตุไม่คาดฝันเดือนนี้ก็ไม่คาดฝันเช่นเดียวกันตั้งแต่วันที่1ถึง5และ16ถึง31ก็ไม่คาดฝันอีกนะ หมายถึงการ ระวังการแตกแยกทาง เขาเรียกอะไร หุ้นส่วน ระวังการปะทะกันในครอบครัว ระวังอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันนะครับ เพราะว่าวินาศเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่ไม่คาดฝันสิ่งที่มันมาแบบกะทันหัน ไม่ต่างจากมฤตยูเลยครับ แต่มฤตยูน่ากลัวกว่าเพราะว่ามฤตยูเนี่ยไม่สามารถคาดเดาได้แต่ดาววินาศเนี่ยยังสามารถคาดเดาได้จากดาวอาทิตย์นะครับ และดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของพันธุเนี่ยถือว่าดีไม่ได้ร้ายมากดังนั้นยังมีตัวช่วยอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ตอนแรกเนี่ย ดาวพุธเข้าไปแล้ว อ๋อยัง ดาวพุธยังไม่เข้าแต่เดี๋ยวจะมาช่วยทีหลังแต่ยังไม่เข้าตอนแรกยังต้องระวังนะ16ถึง31เนี่ย ดาวศุกร์ก็ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าดาวศุกร์อยู่แปลว่าโอเคถ้าดาวศุกร์ไม่อยู่นี่เตรียมตัวเลยนะครับ16ธันวาถึง31ธันวานี่แรงอีกแล้วนะครับแรงอีกแล้วก็ เดือนที่แล้ว10วันอันตรายเดือนนี้10วันปลอดภัยแต่16ถึง31 15วันเลยนะครับ15วันเลยที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุในการเดินทางมีคนคอมเมนต์กันเยอะว่าทำไงอ่ะต้องเดินทางกลางคืนทำยังไงอ่ะต้อง ทำงานต้องใช้รถต้องนู่นนั่นอย่าตกใจทุกอย่างมันก็เป็นไปตามของมันตามวิถีของมันถ้าเราไม่ประมาทยังไงก็ไม่เกิดถามว่าเกิดไหมเกิดได้แต่จะไม่รุนแรงอาจจะแค่วิดรู้สึกว่าแบบหรืออย่างน้อยสุดนะครับเราจะได้เจออุบัติเหตุเนี่ยข้างทางแต่ไม่ใช่ตัวเราก็ได้ มันคือเบาสุดนะคือได้เห็นน่ะได้เห็นภาพที่มัน ไม่จรรโลงอ่ะ แต่ว่าอย่างมากก็อาจจะเกิดแล้วก็ร้ายแรงได้ในบางคนใครที่มีอาทิตย์อังคารอยู่ในดวงชะตากุมกันเล็งกันใครมีอังคารเสาร์กุมกันเล็งกันในดวงชะตาอันเนี้ยเตรียมตัวนะครับแรงที่สุดเป็นบุคคลที่จะมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายที่สุดนะครับเพราะมันบ่งบอกในดวงชะตาตั้งแต่เกิดแล้วว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์อุบัติเหตุแน่ๆแต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตอนนี้แหละครับตอนที่มันทำมุมกันแบบนี้แหละที่คุณจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่ยังดีที่มีดาวพฤหัสบดีเล็งมาอ๋อยังมีตัวช่วยโอเครอดไปหน่อย อ่ะโอเคสบายใจได้ว่าไม่แรงเกินไปแต่ก็ยังเกิดนะถ้ายังประมาทนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ